คำเตือน เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ทางช่องเป็นสื่อกลาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน อืมสวัสดีจ้าแม่อุดร
สวัสดีจ้า
อืม แม่อุดรมื้อนี้
ถ้าเห็นผ้าถุงบ่ได้
ค่ะจันจิรามาเอาตำลาวซั่นดอก
อืม
อืม แม่ฝันดีอยู่บ่ตำลาวมื้อนี้
ก็ฝันดีอยู่ฝันว่าเขาเอาอันของมาให้อยู่งวดก่อนก็ฝันว่าเขาเอาของมาให้แต่ว่าแม่อุดรน่ะบ่ได้ลงลืมแหม
อืม โอ
งวดก่อนก็ได้ตำบลตำรางอยู่เด้
้ บ่
ก็ว่าอันสามหกว่าซั่น
อืม
สามหกกับหกเก้าเด้อว่าซั่นว่า
อื
บอกแค่นั้นหนึ่งแหมงวดก่อนน่ะ
ม งวดก่อนได้ส่ำนั้น
แม่นแต่ว่าบ่ได้ลงคลิป
โอ้ย อันดังอยู่ผู้เดียวบ่แม่
<laughs> ผู้เดียวเลย
จั่งใดคือดังอยู่ผู้เดียวแท้
อันยังว่าจักเป็นจั่งใดบุ
อืมงวดนั้นชุดนั้นรัฐบาลไทยก็ดังอยู่ผู้เดียวเนาะออกคลิปดอกบ่ได้เนาะ
เออ โอ้คลิปเราบ่ได้ละดังอยู่ผู้เดียวเอาหยังวะ
งวดนี้ให้ เอฟ ซี อั่น ดังนำแหน่ให้รู้นำแหน่แม่
ก็จังว่าให้ฮู้นำมันตัวงวดนี้ว่าไป
อืมขอให้เอฟ ซี นำแหน่งวดนี้
เออ
สิได้ดังหลายคน
<laughs> งวดที่แล้วได้แล่นบอกกันผู้ใดโทรมาบอกว่าสามหกเด้อกับหกเก้าเอาโลดเท่านั้นล่ะว่าซั่นเด้
จ้ะ อืม
งวดนี้น่ะก็ฝันมาแล้วจันจิรามาชวนไปเก็บเห็ด
อืม
ไปเก็บเห็ดไปหาซองซองเบิ่งป่าใดป่าใดก็บ่มีเห็ดบ้านมีครอบครัวผู้หนึ่งโดดแล่นนำก้น
อืม
จันจิราโดบอกแม่ฟ้ามาฟ้ามาว่าซั่น
อืม
เอาฟ้าไปหยังว่าซั่นเด้เอาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วว่าซั่นเด้ฟ้าก็สั่งมาตัวว่าซั่นแม่ว่า
อา
ไปเก็บเห็ดว่าซั่นไปเก็บเห็ดโดดเพิ่นเลยจันจิราไปเก็บเห็ดอะไปไวไวแม่โดดไปนำก้นบาด
ได้เฮ็ดหลายบ่
บ่มีเห็ดบาดนี่ไปเดี๋ยวไปซองไปซองมาเดี๋ยวมีต้นกล้วยต้นหนึ่งต้นกล้วยอิหยังคือต้นซ้ำนี่ล่ะต้นกล้วยน่ะมันต้นสั้นๆซ้ำนี่ล่ะอยู่ในป่าแหมเอ้ากล้วยอิหยังคืออยู่ในป่าบัดนี้ผู้ใดมาปลูกไว้ว่าซั่นบ่า
อืม จ้ะ
บาดนี้ใบไม้มันก็อยู่อันข้างโพนก็กล้วยน่ะ
อื
โพนนั่นปวกนะมันอยู่ข้างโพนปวกอยู่จังซี่นะกกกล้วยต้นหนึ่งน่ะต้นน้อยๆนึงเลยแต่ว่าหน่วยโลกคือหยัง
ม จ้ะ โอ้ ต้นกล้วยแคระบ่แม่
เออต้นกล้วยโอ้ต้นต้น
<laughs>
ต้นกล้วยอะมันทอนี่ล่ะแต่ว่ามันเอาหักข้อลงจังซี่
เออ แต่ว่าหั้นเป็นหน่วย
มันเป็นหน่วย
โอ๊ย ต้นสั้นสั้นหนึ่งเป็นหน่วย
เออต้นสัตว์นึงแปลกว่ามันเป็นหน่วยแหมต้นซ้ำนี่ล่ะโอ้ยผู้ใดสิบ่เอาเนาะก็มันอยู่ในป่าเนาะ
เออ โอ้ เพิ่นสิมาเฮ็ดเป็นปริศนาอิหยังให้น้อ
เออบ้านนี้ต้นกล้วยมันซ้ำนี่ล่ะมันก็ไปซองเบิ่งซองเบิ่งเห็ดน่ะนะว่าตีนโพนมันคือเป็นตามีเห็ดแท้ว่าซั่นว่าไปเบิ่งแล้วมันบ่มีเห็ด
อืม
มันเห็นแต่ต้นกล้วยแม่ว่าต้นกล้วยมันต้นซ้ำนี่ล่ะเบิ่งไปเบิ่งมาห้วย
คือดอแท้เนาะต้นน้อยน้อยเป็นหมากแหม
เออเอาต้นน้อยๆคือเป็นหน่วยฟาดกูบ่ได้ตัดยากเนาะว่าซั่น
<laughs>
บาดนี้หน่วยมันโลดดกคือหยังนี่หน่วยมันน่ะ
โอ
เฮ้ยต้นน้อยๆก็เป็นหน่วยก็สุกบาดนี้โหสุกอย่างดีว่าซั่นนี่บาดก็ปิดเอาปิดเอาจับเอาหน่วยกล้วยน่ะจับหักลงหักลงใส่กระตาน่ะแหมใส่อันกระตาก็ของเอาตาไปเก็บเห็ด
้ อืม จ้า จ้า แต่ว่าบ่ได้เห็ดได้แต่กล้วย
ได้แต่กล้วยหักลงหักลงแหม
หลายบ่แม่ ดกบ่
ดก
โอ
ดกอยู่มัน้น่ะบ่มีมีดตัดน่ะหักเอาแต่หน่วยมันคุ้ม
เพิ่นหาเอาผู้เดียวเลยเนาะในความฝัน
เออคุ้มในความฝันน่ะคุ้มเอาหน่วยกล้วยมันสุก
จ้า
ต้นสั้นๆจังซี่เนาะอยู่ในป่าเนาะ
จ้า
เอ้าผู้ใดมาปลูกก็กล้วยไปในป่าว่าซั่นเด้ส่องหาเห็ดได้กล้วยกูก็เอาแม่มันกล้วยนี่แหล้วว่าซั่นว่า <laughs> ว่าจันทีล่ะฟ้าวมาแม่ฟ้าวมาเฮ้ยฟ้าวไปหยังเขา
อืม ชวนไปเก็บแต่เห็ดบ่ในฝัน
เออเขาสิไปเก็บก่อนเพิ่นว่าห้วยไปเก็บก็ไปเก็บโลดว่าซะได้แม่ว่าน่ะกูสิเอากล้วยตัว
<chuckles> จ้า
<laughs> หักเอากล้วยสุกน่ะเนาะมันสุกเนาะก็หักเอากล้วยตัวก็ยังว่าหักคุ้มเอากล้วยอยู่หั่นล่ะตีเอา
อืม อืมคุมจันจิรามาเก็บกล้วยนำก็บ่มา ไปเก็บแต่สิไปเก็บแต่เห็ด
ไปเก็บแต่เห็ดก็ยืนอยู่พุ่นน่ะจันจิราน่ะก็เอิ้นแต่เฮาเด้งแต่เฮาอะนะ
ป๊าด
มาเอามามาจังได๋แม่เอากล้วยอยู่ห้วย
อืม ได้เต็มตาบ่แม่
ได้เต็มกระตากล้วยน่ะ
โอ
กล้วยน่ะบ่มีมีดตัดเด้ก็ปิดได้จังได๋บ่ได้ใส่กระตาเลยหยังว่ากล้วย
้ อืม
ได้กล้วยเขี้ยหนึ่ง
อื
ก็ตีเอาคันแม่ตีก็ตีเป็นเก้าหนึ่งกล้วยเขี้ยหนึ่งน่ะฝันเมื่อวันอาทิตย์
ม โอ้ แม่มักสิบเก้าเก้าหนึ่ง
ฝันเมื่อวันอาทิตย์น่ะ เออ
ฝันวันอาทิตย์ฝันต่อ อั่น งวดมาวันจันทร์เลยตั่วนี้แม่
แม่นฝันว่าอาทิตย์หนึ่งว่าจันจิราสิมาถ่ายเมื่อวานก็เลยบ่มา
อืม อื
ก็เลยเว้าให้ฟังนี่ล่ะฝันว่าอันได้กล้วยมาเมื่อคืนน่ะฝันว่าเขาเอาของมาให้บัดนี้
ม อืม ฝันต่ออีกเรื่องหนึ่ง
ฝันต่ออีกเรื่องหนึ่งจักเขาเอาหยังมาให้แต่ว่าได้เอาอยู่แต่ว่าจักเขาเอาหยังมาให้เมื่อคืนนี่ได้เอาอยู่
อืม บ่แม่นสิหมานอีกบ่น้อ บ่แม่นเลขอยู่นำแม่อุดรนี่บ่น้อ
เอ
โตสิถูกน่ะ
อแม่นก็แม่นตัวเนาะก็ให้มันถือกันตัวก็ยังว่า
คือได้เต็มกะตาแท้น้อบัดทีนี้
ได้เต็มกระตากล้วย <laughs> สุกเหรอแม่
เออ นั่นแหล้ว
<laughs> กล้วยสุกก็ยังว่า
บัดนี้บ่สูงพร้อมเนาะ เด็ดง่ายสบายสบายเลยเนาะ
มันบ่สูงแม่เราอัน
อือ
โมบเข้าไปจังซี่แหม
อือ
โมบเข้าไปส่องเห็ดน่ะนะส่องเห็ดอยู่โพนมันบ่เห็นเว้ยแค่กล้วยตัวนี้ว่าซั่น <laughs> เฮ้ยคือมาเก็บเห็ดคือมีกล้วยว่าซั่น
<chuckles>
<laughs> ไปเก็บเอากล้วยแหมจับเอากล้วยใส่กระตาน่ะแหม
เออ อื
กล้วยสุกเขี้ยหนึ่ง
ม จ้า
มันกล้วยสุกเขี้ยหนึ่งมันสิตีเป็นหยังมันก็ต้องเป็นเก้าหนึ่งนี่แหละล่ะ
แม่นบ่แม่ เน้นตัวนี้ล่ะ
แม่น
เก้าหนึ่งนี่ล่ะ
แม่นเก้าหนึ่งนี่ล่ะ
อื
มันกล้วยเนาะเก้าหนึ่งหันหัวลงก็เป็นหกหนึ่งไปจังซี่
ม อื
เก้าหนึ่งหนึ่งหกไปจังซี่แหละ
ม ฝันดีเดะเนาะแม่เนาะได้เก็บเอากล้วยเนาะแต่เที่ยวนั้นฝันว่าได้บักพร้าวก็ยังถูกเลขเนาะ
ฝันดี เออ แม่นงวดนี้ก็ให้ไปเอาไปเอาทอง
อืม
ให้ไปเอาทอง
ไปเอาทองจั่งสิได้แม่นบ่แม่ไปแลกเอา
แม่นให้ไปเอาทองไปเอาทองเด้อไป
แสดงว่าโตดีนี่สิอยู่นำแม่อุดรเด้นี่งวดนี้
ไปซื้อทองเด้อมานี่
อืม
ให้ไปซื้อทอง
จ้า เอาแม่ยกให้จักบาทแหน่แม่
ให้ไปซื้อทองเด้อบัดนี้อันหนึ่งสองหนึ่งสองเจ็ดนั่นแล้วแต่ผู้เสียผู้บ่เสียก็แล้วผู้เสียก็คือก็ได้เงินเพิ่นผู้บ่เสียก็บ่ได้เงินเด้อ
ค่ะ
ให้ฟังเอาเป็นแนวทาง
แคปหน้าจอไว้นะคะ
ให้ไปซื้อทอง อันหนึ่งสองเจ็ดน่ะมันออกอยู่หน้าแม่
อืม
ออกอยู่หน้าน่ะ เห็นบ่
จ้า โอ้หนึ่งสองเจ็ดนี่ออกอยู่เทิงหน้าแม่
แม่น
หนึ่งนี่ลบจั่งใดก็บ่ออกแม่ให้จันจิราเบิ่งน่ะ
โลกก็บ่ออกอยู่นี่ก็เป็นเลขหกก็แม่นเลขหกเป็นเลขหนึ่งก็ได้เลขหกเป็นเลขหนึ่งก็ได้
อื ม บัดทีนี้แม่ก็ฝันว่าได้เก็บกล้วยก็เลยตีเป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
อืม
อื
มันก็อยู่ในระหว่างนี่ล่ะกับอันเลขอันที่หนึ่งสองเจ็ดน่ะมันออกอยู่หน้า
ม จ้า อื
ออกอยู่หมองคิวนี่เด้ไต่ลงมานี่ก็มาออกอยู่หนึ่งหนึ่งอยู่นี่
ม โอ้สามตัวนี่ขึ้นอยู่หน้าเลย
นี่หนึ่งนี่หนึ่ง แม่นอันนี้คิดจารณาเอาเด้อพี่น้อง
อืม จันจิราสิได้กินกล้วยคือแม่อุดรบ่น้อนี่เนาะ
ว่า เอ อจากว่าจากว่าแม่อุดรก็คิดอยู่นี่ล่ะจันจิราจะได้กินกล้วย
อืม
<laughs> ว่าที่แล้วแม่ก็ว่าได้กินอันได้ของเด้แต่ว่าบ่ได้กินดอกได้ของเขามาให้ว่า
อืม อืม
จันจิราก็เลยบ่เอาน้ำงวดที่แล้วนี่แม่บ่ได้กินกล้วยได้งวดที่แล้วจันจิรานะ
โอ้ยงวดนี้สิกินกล้วยนำแม่อุดรดอกนี้เนาะ
<laughs>
จั่งสิได้เต็มกะตาเนาะ
งวดเบิ่งหันก็บ่ได้บอกเนาะสามหกกับอันอิหยังก็หกเก้า
อืม โอ้เป๊ะๆเลยแหล้วหกเก้าแม่อุดรน่ะ
แม่น แม่นก็อันให้อีซี่ไปซื้อไผว่าบ่ได้ซื้อแม่ผัดว่า
อันนั้นบอกหลังไมค์เนาะแม่แม่นบ่
บอกหลังไมค์
อื
แม่น
ม เพราะว่างวดว่างหั้นนี่แม่บ่ได้ปล่อยหน้าไมค์เนาะตำลาวน่ะ
ก็บ่ได้ซื้อ บ่ได้ปล่อย เออ
โอ้งวดนี้อะอย่าดังแต่หลังไมค์หลายแม่เอาหน้าไมค์นำแหน่
เออ ว่านี่ว่าสิเอาหน้าไมค์
เออพา เอฟ ซี ไปเก็บนำแหน่กล้วยน่ะ
เออ
เอฟ ซี แม่ท่าอยู่เดะนี่
ไปเก็บกล้วยก็แล้วแต่อันพิจารณาเอาเด้อแม่หักเอากล้วยแม่กล้วยสุกแม่
อืม จ้า
จันจิราก็เด้งแม่อยู่หั่นน่ะโอ้ยกูเอากล้วยอยู่ว่าซั่นเด้ว่า
อืม
มึงไปโลดไปไสก็ไปโลดกูเอากล้วยก่อนว่าซั่นจันจิราก็ยืนท่าแม่ก็บ่มีมีดเนาะบ่มีมีดฟันเอาหักเอา
อืม อืม
หักเอากล้วยสุกน่ะ ไปเก็บเห็ดได้แต่กล้วยก็ยัง
อืม <laughs> สิง่ายคือปอกกล้วยเดะเนาะแม่เนาะ
เออง่ายคือปอกกล้วยเด้อให้ไปเอาทองคำเด้อ
จ้า
ให้ไปแลกทองคำเพิ่นทองคำเมืองลาวน่ะหลายคัก
<laughs> ไปตำลาวมื้อนี้เนาะแม่เนาะสองทุ่มครึ่ง
อืม ไปแลกเอาทองคำมันตัว
ค่ะ ไปตำลาวแซ
เป็นแนวทาง่ให้เด้อพี่น้อง
บๆเนาะจ้าเนาะ ค่ะ ขอบคุณแนวทางแม่อุดรจ้า
เออขอบคุณค่ะให้ร่ำให้รวยค่ะ